สวัสดีครับ SevenDoY ครับ วันนี้ผมพามาดูโพไซดอนนะครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ขนคอเริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มพร้อมแล้วนะครับทุกคนนะครับ แต่ว่ายังไม่สู้ไก่นะ ตอนนี้ยังไม่สู้ไก่ยังไม่สู้คนนะครับ แต่เร็วๆนี้แล้วล่ะนะครับ สักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นี้นะครับ สู้คนแน่นอน สู้ไก่แน่นอนนะครับ ทุกคน หงอนก็เริ่มใหญ่แล้วนะนะครับ หางชัยก็มาแล้วนะครับนะครับ ผมเอาขังไว้กับตัวเมียสีสานะครับ ทุกคนนะครับ ตัวเมียค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ ก็เลย อ่า เอาตัวเมียเนี่ยอยู่เป็นเพื่อนนะครับ เจ้าโพไซดอนจะได้นิ่งนะครับ ช่วงที่คอดำนะครับ ทุกคนนะครับ ถ้าไม่ใส่ตัวเมียเนี่ย ไก่ป่ามันจะแห่มากๆนะครับ ช่วงที่คอดำนะ รวมถึงโพไซดอนด้วยนะ ถ้าคอดำเราไม่มีตัวเมียให้เนี่ยก็คือแห่มากนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ สำหรับใครที่เลี้ยงลูกผสมหรือไก่ป่าก็แล้วแต่นะ ช่วงที่มันกำลังเปลี่ยนขนแบบนี้เนี่ย แนะนำนะครับ ถ้าไม่ใส่ตัวเมียเลยก็ดีนะครับ หรือว่าใครที่จะใส่ตัวเมียก็ดูดีๆด้วยนะครับ มันจะมีตัวเมียหลายๆตัวนะครับ ที่ชอบไปจิกขนนะครับ ทุกคน ถ้าแม่ไก่จิกขนนี่ก็คือเปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับ เอาออกเลยนะครับ ทุกคน ไม่งั้นไก่ของเรามันจะไม่สวยเลยนะครับ ทุกคนถ้าขนเพิ่งมาใหม่ๆ แล้วก็มันจิกนะ ก็คือต้อง ต้องรอแบบขนชุดใหม่เลยนะครับ ทุกคน ดังนั้นต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะ ก็ตอนนี้นะครับ โพไซดอนก็ยังไม่เต็มฟอร์มนะครับ ก็ยังไม่หล่อเท่าไหร่นะครับ ทุกคน เดี๋ยวรอเต็มฟอร์มเนี่ยจะหล่อกว่านี้นะครับ จะหล่อกว่านี้นะ แล้วจะดุกว่านี้นะครับ ตัวนี้ดุมากนะครับ ทุกคน ตอนนี้คือสภาพคือไม่ได้เลยนะครับ ใครที่ดูคลิปปีที่แล้วนะครับ มีไล่ตีผม มีไล่แบบ อื้อหือ โหดมากนะครับ ตัวนี้นะครับ เริ่มสวยละนะครับ เริ่มกลับมาแล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวปีนี้จะดูอีกทีนึงว่าจะปล่อยไหมนะ หรือว่าจะปล่อยผสมธรรมชาติหรือเปล่า หรือว่าจะผสมกรงก็เอาไว้ติดตามดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่อยากดูเจ้าโพไซดอนนะ ก็หลายคนก็บอกให้อัปเดตให้ดูนะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตให้เราทุกคนได้ดูนะครับ โอเคครับ SevenDoY สวัสดีครับ